มื้อนี้มาเฮ็ดงานกันสองคนค่ะสองพนอ กับสามีค่ะพี่น้องกับผัวนาง ผัวข้อยอยากกินตำบักหุ่งอีกพี่น้อง <laughs> อันไปต้อยบักหุ่งมาตำให้กินแหน่อยากกินแบบเมื่อวานว่าซั่นได้ตำบักหุ่งอีกแล้วแต่มื้อนี้ นางสิบ่ยำพี่น้องนางสิเอาใส่แบบขูดแบบนี้เอ้ามาลองเบิ่งว่า มันสิเป็นแบบใดเส้นสิงามบ่ พูดจั่งใดวะ พี่น้อง ขูดเอาบ่ต้องยำมื้อวานยำแล้วเนาะพี่น้องมื้อวานยำแล้วมื้อนี้ขูดเอา มื้อนี้ก็สิกินสองคนพี่น้องเอ้ยข้าวหมู่ไปล่ะหมู่ก็ได้ ไปสวีวีวีล่ะขนเสื้อผ้าใส่รถเมือเลย อันนี้ก็ใจร้อนโพดมันก็ได้ พี่น้องอุ๊ยตอนงานอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งมันสิแซ่บคือจั่งเรายำบ่พี่น้อง มันแซ่บคือเรายำบ่มึงเด้เบิ่งตอนมันพี่น้อง นี่ เออสวยอยู่เด้สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่จ้ะ ม่วนมือดีพี่น้องม่วนม่วน บักหุ่งต้นนี้กรอบพี่น้องตำแซ่บ เหี่ยออกพุ่นแล้วบ่บัดนี้ โอ้ยเสียดายแท้เดะ โอ้ ตอนงามเด้พี่น้องตอนงามตอนงามเห็นบ่ ตอนงามอยู่ตอนงามอยู่ ตำบักหุ่ง ตำกินจั่งใดก็แซ่บพี่น้องเนาะบักหุ่งนี่ ตำกินซุมื้อก็ได้ค่ะพี่น้องสลินนี่ ตำกินซุมื้อก็ได้บักหุ่งบ่เบื่อ ไม่เบื่อค่ะกินได้ แต่ว่าผักก็ต้องมีเดะมื้อนี้สิมีผักหยังบ่บุมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องตำกินสองคนนะคะเนี่ย <laughs> มื้อวานผัวข้อยว่าบ่อิ่มพี่น้อง <laughs> มื้อวานตำกันสี่คนพี่น้องมื้อวานนี่กิน เรามาสี่คนค่ะมื้อวานนี้บ่อิ่มผัวว่าบ่อิ่ม เดี๋ยวมื้อแลงตำอีกเด้อพี่น้องมื้อวานก่อนมื้อมื้อนี้ยังสิมาตำบักหุ่งอีก <laughs> กินกันทันเบื่อข้างเลยพี่น้องเนาะโอ้ อะแล้วล่ะพี่น้องป๊าด เส้นงามคักพี่น้องเส้นงามคักเอาไปตำกันเลยจ้ะ อ้าวว่าข้อยอยากตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
แซ่บเว้ย
อ้าว มื้อนี้มีกระเทียมเด้อว่าบ่มีกระเทียม
แซ่บแซ่บจะใส่หลายกระเทียมมันเหม็น
หัวเดียวหัวเดียวผัว
ใส่พอหอม โอ้ ตาแซ่บแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
กินสองคนเนี่ยวันนี้ <laughs> ว่ากินสี่คน สี่คนว่าพี่น้องตำสองเทื่อเด้อว่าเด้อพี่น้อง
สองคนตำเทื่อเดียวพอ
เทื่อเดียวบ่
หยังแหน่ปลาแดก
ปลาแดก
แซ่บนัวบ่กลัวไผ
กินหัวสิหมดล่ะ แป้งนัวค่ะใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยก็
ใส่หน่อยบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ใส่หลาย
พอจะใส่หลาย
มันสิหมดของเขา
ใส่น้ำเคยเข้าไปอีก
น้ำเคย
อืม
สูตรเดี๋ยวก็ต้องใส่น้ำตาลด้วยพี่น้องด้วยสูตรเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาล
บ่
ยังไม่มีน้ำตาลนะคะ
บ่ต้องใส่ดอกน้ำตาลน้ำเติน อืม
ใส่น้ำมะขามเปียกพอ
นั่นแหละมันแซ่บตรงมะขามเปียกนี่แหละเธอ
เมื่อวานนี้เนาะ
เออ
ยุ้มกับวสันยุ้มกันจน
ยุ่ม
เหลือแต่ไล่เหลือจะไล่จานว่า
<laughs> แซ่บที่เลยเมื่อวานนี้เนาะกิน
ขี้มือข่อยน้ำแน่แล้วข่อยยุ้มกัน
สี่ สี่คน
ไป ว่ามีเครือเทศเครือเถิดว่ามีได้เนี่ย
บ่มีบ่เป็นหยัง
ตามแบบล้อล่าตามแบบบ้านเขาเนาะผัวเนาะ
แซ่บคือเก่า
กินจองคน
อืม
กินจน เบื่อเลยบ่เนี่ย
อืม
นัวบาดนี้
นัวบัดนี้ว่าโธ่
พวกมันกับตะรู้ตะรู้ได้โคก
คกมันก็เก่าแล้ว
ตะรู้ตามแห้งกับว่าไหนพี่น้องเอ้ยย่านโคกรู้
คกน้องหญิงรู้อีก อาจารย์น้องหญิงนะเนี่ยคกอาจารย์น้องหญิง
เอาตัก ย่านโคกรู้ รู้เนี่ยเสียค่าโคกเขาทำไมเนี่ย
อืม ปาโธ่
หอมห่วยหอมห่วยห่วยนี่ค่ะ
หอมเลยเธอเอ้ย
หอมห่วยเลยผัวเอ้ย
อืมชิมเลยพอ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 ตั้งเลยตั้งกินเลยวันนี้ เท บุ่มลงไปเลยนั่นแหละแซ่บหลายแซ่บหลาย
บ่ต้องมีหยังหลายเนาะตามแบบ
บ่ต้องหยังหลายใส่หลายมัน ดูดรสชาติไปเบิด มันแย่งกัน
แย่งกันบอกเอ้า
อืม ตำบักหุ่งก็คือตำบักหุ่ง
แซ่บแล้วล่ะ ลุย
ลุย แซ่บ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 
จังไงผัวแซ่บบ่
อืม
อ่ะผักกระถินเจ้าเนี่ย
อืม
ผักกระถินเจ้า
เอาที่ลิ้นบัว
กระถินหิวหัว กินหัวอีหลี
มาวางข้างล่างดีกว่า
มาเด้อพี่น้องมากินกัน มากินตำบักฮวง มื้อที่สองค่ะตำบักฮวงมื้อที่สองค่ะ ที่อายาวาเด้อสองมื้อตำบักฮวงก็ได้
เอามา
ผักกระถิน เข่ากล้องเราเอาหยังกะเพราหรือว่าขนาด
กระดาษ
บ่ แล้วเข่าให้หลายๆพี่น้องนี่นะ
อืม
กล้องนี่40 บาทคุณบ่นี่
ถึกน้ำเนาะ
ถืองาม
พอกินพออยู่
โอ้ยตามแบบอัน
พอใส่ชีวิตไว้เมืองราชบุรีเนี่ย
แบบ ว่าต้องใส่แบบย่ำกับตามแสบตัวนั้นเนาะเส้นมันรวยๆนุ่มๆพี่น้อง
คัดเอาก่อน ที่เขาก็ลองท้องแสบท้องนะ
แม่นบ่
ลองท้องก่อน
โอ้แสบอยู่พี่น้อง ใครว่าตามคือตามแสบใช่ปะ
อืม
<laughs> คอยนี่ละ เป็นหอนโม่ว่านได้เนาะ หนึ่งสองสามยำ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 หมด
อืม ครับ
แซ่บปะ ใส่น้ำซุปน้ำเนี่ย
อืม
มีกระซองคนอ่ะพี่น้องผัวเมีย
ใส่หมูหงได้ปะเนี่ย
กินกันเอาไส้ตำหัว
ท้องสองได้เขาแล้ว อืม
ข้าวถือกับบัตกินเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวถือเนาะนั่งบ่งามอย่าว่าเด้อ แซ่บจ้ะแบบขูดแซ่บเด้ อันนี้แบบขูดเด้เนี่ยเส้นแบบขูดเด้อผัว
อืม
ปวดท้องท้องก่อนเอ้ย อยู่สองคนสิพี่น้องอ้อมแอมอ้อมแอมสิล่ะ
กินตลอดกับบ่เบื่อหมูหงบ้านเฮา
นั่น
ตำหมูหง
ลงเรียนพี่น้อง
มันบอกแล้ว
20 บาท
แต่ถ้าให้กินคู่มือกับบ่ไหวคือกันเนาะ
อุ้ยแต่ปลาเลย ถ้ากรุงเทพอันละร้อยพุ่น
เป็นตาอยู่เมืองลาลีเนาะ กับคุณกับเขาก็ถือกว่ากรุงเทพ
ถือแบบว่านรู้สึก5 บาทนี่เนาะ
อืม อาหารก็อร่อยนะเมืองลาลี
นั่นแซ่บ ตำหุ่งกับพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ
อาหาร ยวนอาหารเยือน
ร่างกายต้องการปลาร้า
มีตอนจีกเลย
เนี่ย
เออ เว้ย ต่อไปเด้อพี่นาง
แซ่บหลาย โอ้ยพี่น้อง
นางที่แซ่บกว่า อยากใส่มืออยู่พี่น้องเอ้ยแต่มือเป็นแผลนี่ ใส่บ่ได้ เลยใส่บวง
กระทอดแล้วผู้ดีกระทอด แซ่บพี่น้อง ตำมือได้แซ่บมือนั่นพี่น้อง
อืม
ตำบักหุ่ง มันยังได้แซ่บย่ำนั่น แซ่บ แซ่บเนาะ
แซ่บ แต่มันเผ็ดไปหน่อยเถอะมันนี่
มันนี่ใส่บักพริกแห้ง
มันเผ็ดอันเถอะ
ให้กระแสบไปเด้
อยากดูแต่มัน กินได้บ่หลาย
สู้ๆผัวสู้ๆ ยุ้มเอายุ้มเอายังไง พี่เบิร์ครับ
เก็บมาหน่อย
มื้อนี้บ่ต้องยอมมื้อนี้
เก็บมาหน่อยเว้ย
แต่ว่ายอมย่านหมู่บ่อิ่ม <laughs> หยิบคำหน่อยๆ ทำยังไงไปโหลด ว้า เฮ้
ดินเก็บมาหน่อยพอ
แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย เอาคลิปนี้ยาวกว่า แล้วคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะคะ สบายดี